ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Need for Speed Payback กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมพาทุกคนนะครับมาแต่งนี่เลยนะครับ Nissan Silvia S15 คันนี้นะฮะรถเดิมๆเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาแต่งเครื่องกันก่อนแล้วกันนะครับ เครื่องเนี่ยที่มาพร้อมกับตัวรถนะครับผมมาที่ให้มา 247 ครับ top speed อยู่ที่ 165 นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอัพเป็นเลเวล 16 กันเลยนะครับ 180,000 นะฮะ จัดไปผมโอ้โหเพิ่มมาเยอะมากนะครับมาเพิ่มมาที่ 819 นะครับในส่วนของ top speed เพิ่มมาที่ 214 เลยโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปแต่งกันเลยแล้วกันนะครับผมอัพเครื่องเรียบร้อยแล้วโอ้โหแรงมาก อ่ะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ garage กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่เราไปแต่งเครื่องมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราก็จะมาแต่งของแต่งภายนอกแล้วกันนะครับในส่วนของสีรถเนี่ยผมไปหามาจาก community แล้วนะครับก็เป็นสีนี้เลยนะฮะเป็นสีฟ้านะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแต่งเป็นทรงไหนแนวไหนนะครับมาดูกันที่ กระจกกันก่อนเลยผมจะปรับเป็นใสสุดนะครับผมมาดูกันที่ฝากระโปรงครับฝากระโปรงนี้มี3แบบนะฮะจะมีเป็นของ
ของโกดนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับผม
เป็นของกาลาดแม็กหรือเปล่านะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะจะเป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะฮะอย่างนี้เลย ผมจะใส่เป็นตัวนี้แล้วกันนะฮะ
Silvia S15 คันนี้ผมจะแต่งเป็นชุด part ของ Rocket Bunny นะฮะ
มาดูในส่วนของไฟนะครับผม ไฟรถเนี่ยโอ้โห S15 นี่ไฟเยอะมากนะครับมีหลายแบบมากเลยนะครับผมจะใส่เป็นสีดำๆไปเลยนะครับผมจะใส่เป็นสีมืดนะครับคันนี้เพื่อให้มันตัดกับสีตัวรถนิดนึงนะฮะ front bumper นะครับตรงนี้ก็จะมีของกาลาดแม็กนี่ครับ เวสผมจะใส่เป็น Rocket Bunny นะฮะคลิปนี้จัดไปครับผมสปรินเตอร์เนี่ยใส่ดีไหมครับสปรินเตอร์ผมไม่ใส่แล้วกันนะฮะ
มาดูฟอนต์ขนาดกันนะครับผม ฟอนต์ขนาดที่เราใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราใส่ชุด part ของ Rocket Bunny นะฮะ
มาดูกันที่โป่งล้อหน้ากันนะครับผมโอ้เฮ้ยมันแต่งไม่ได้นะครับโอเคมันต้องใส่ side skirt ก่อนมาดูกันที่กระจกนะครับผม โอ้ กระจกเนี่ย มีไม่เยอะนะครับมี2แบบนะครับจะมีของเวสแล้วก็กาลาดแม็กผมจะใส่เป็นตัวเดิมแล้วกันนะครับดีไหม หรือว่าจะเปลี่ยนดีนะครับ เปลี่ยนมันก็จะเป็นแบบ ไม่รู้ว่าเป็นลายคาร์บอนหรืออะไรยังไงนะครับเป็นดำๆนะ ผมไม่เปลี่ยนเลยกันนะครับผมคิดว่ามันไม่สวยนะ มาดูที่ side skirt ครับผม แน่นอนนะครับ side skirt เราจะใส่เป็นของ Rocket Bunny นะครับผม มาดูกันที่โป่งล้อหน้านะครับโป่งล้อหน้าแต่งได้แล้วเราต้องใส่ side skirt ก่อนนะครับ บอกได้เลยว่าโคตรใหญ่เลย ใส่ไปครับ 1,000 นะครับผมสวยมาก เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเลยครับผมมาดูกันที่โป่งล้อหลังนะครับผมโป่งล้อหลังเนี่ยแน่นอนฮะไม่ต้องคิดมาก Rocket Bunny นะครับผมนี่ใหญ่ๆกันเลยทีเดียว 1,000 เนี่ยครับ ข้างๆน่าจะหมดแล้วนะครับตอนนี้ น่าจะหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของท้ายกันก่อนนะครับ มาดูกันที่สปอยเลอร์กันก่อนเลยกันสปอยเลอร์แน่นอนนะครับเราจะใส่เป็นของ Rocket Bunny นะเดี๋ยวผมขอแวะมาดูก่อน นี่ของกาลาดแม็กนะครับ ถ้าผมอ่านผิดยังไงต้องขออภัยนะอันนี้ผมไม่รู้นะฮะ แล้วก็มีของ Need for Speed แล้วก็ AR Performance นะครับ แน่นอนฮะ เรามาสาย Rocket Bunny แล้วคันนี้จัดไปครับผม มาดูไฟท้ายกันนะครับผม ไฟท้ายนะฮะ ยังไงดีอะ มันมีแค่2แบบนะครับ3แบบกับแบบเดิม อันนี้จะเป็นแบบมืดๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นดำไปเลยนะฮะ ผมจะเอายังไงดี ผมจะเอาเป็นดำสุดไปเลยนะครับ500นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม rear bumper กันนะครับ ด้านหลังแล้วนะครับผม โอ้ Rocket Bunny นี่ครับ อันนี้จะเป็นแบบเปิดไปเลยนะครับ คือไม่มีเลยนะครับผม จะเป็นแบบโล่งเลยนะฮะ แน่นอนครับ ใส่เป็นของ Rocket Bunny ไปเลยแล้วกันนะครับผม จัดไปครับ มาดู diffuser กันนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ อ๋อ คือ อ๋อ มันคือถ้าเราแต่งมาเป็น Rocket Bunny แล้วเนี่ย มันจะใส่ได้แค่อันเดียว อย่างนี้นะครับ เราใส่ไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อเพิ่มความหล่อนะครับผม อันนี้คือ แต่งไม่ได้นะครับ ตรงนี้ แต่งไม่ได้นะครับผม ส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือล้อนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะกันนะฮะ ล้อเนี่ยผม โอ้โห ผมจะใส่เป็นของตัวไหนดี <laughs> ทุกคน มันเยอะมากนะครับ มันโคตรเยอะเลยอะ โอ้ย เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปเลือกก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าล้อมันเยอะมากนะฮะ
2,000 years later.
ผมก็ได้เลือกมานานโคตรนานเลย ผมเอาเป็นของ SSR แล้วกันนะครับ เป็นตัวนี้นะฮะ เป็นแบบซี่ๆเยอะๆหน่อยนะครับ ผมว่ามันน่าจะเข้ากับตัวรถดีนะครับ 1,000 ครับ เราเปลี่ยน ข้างหลังด้วยนะฮะ โอเค มาที่ rim ครับ change rim แล้วก็มาที่ SSR เนี่ยครับ ค่อนข้างไกลเลย โอ้ย ไกลมาก นี่นะครับผมจะใส่เป็นตัวนี้นะครับ มันจะดูลึกๆนะครับ มันค่อนข้างลึกเลยแหละนะครับ โอเค ใส่ไปเลยกันนะครับ มา ประมาณนี้ ขนาดนะครับ ขนาดผมว่าผมจะเอาเป็นใหญ่สุดเลยนะฮะ ข้างหน้าด้วยนะครับผม มาที่ริมครับ เอาเป็นไซส์ใหญ่สุดเลยนะฮะ มาดูกันที่สีต่อนะครับ สีเนี่ย โอ้โห ตรงนี้ผมไม่ได้คิดมาก่อนเลยนะครับ ว่าจะเอาเป็นสีไหนนะ ต้องค่อนข้างเลือกนานนะฮะ ผมจะใส่เป็นสีดำโคมนะครับผม ทั้งคู่เลย apply to all rim แล้วก็สีที่2เนี่ยนะครับ โห ถ้าใส่เป็นสีดำเนี่ยมันจะมืดไหม แต่ว่าผมชอบนะ ผมว่ามัน น่าจะดุดีนะครับผมจะใส่เป็นสีดำทั้งคู่เลย Apply to All Rim โอเคนะครับมาดูกันที่คาลิปเปอร์ต่อนะฮะนะมีของ Brembo นะครับ Endes แล้วก็ ของ StopTech ผมจะใส่ของ Brembo แล้วกันนะฮะ จะใส่เป็นตัวนี้นะครับตัวเล็กๆนะครับ500จัดไปครับข้างหลังด้วยแล้วกัน ไป มาที่คาลิปเปอร์ฮะ ชึบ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  ตัวแรกนะครับผม มาดูกันที่ดิสเบรกนี่ครับดิสเบรกผมขอไม่เปลี่ยนนะฮะจะเอาเป็นแบบเดิมนะครับแบบเป็นร่องๆนะฮะ แล้วก็ในส่วนของล้อยางนะครับผม ล้อยางเนี่ย เปลี่ยนดีไหมครับแต่ว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยเห็นเขาเปลี่ยนกันนะครับถ้าแต่งมาเป็นแนว Rocket Bunny แต่มันก็แล้วแต่คนนะแต่ว่าผมไม่ขอเปลี่ยนเลยกัน นะครับผมโอเคนะครับแต่งออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้ทรงประมาณนี้เลยนะครับผมก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างดูเหมือนกันนะฮะในรถคันนี้นะครับถ้าแต่งไม่ถูกใจใครหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะผมเอาความเป็นส่วนตัวของผมเข้ามาในการแต่งรถด้วยนะครับผมโอเคในความชอบเรามากันที่จูน stand นะครับผมจูน stand เนี่ยผมคิดว่า ยังไงดีอะทุกคนถ้าต่ำไปมันจะต่ำเกินไปไหม ผมว่ามันต่ำเกินไปนะครับถ้าต่ำเกินไปเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาอีก2ขีดนะฮะประมาณนี้มาดูกันที่พวกไฟใต้ท้องรถกันนะครับผม ใน stud cooler นี่ผมไม่เปลี่ยนนะครับ Tire smoke ไม่เปลี่ยนนะครับผม ไฟใต้ท้องรถเปลี่ยนดีไหมฮะ โหมันก็มีหลายอย่างอยู่นะครับผมจะเอาเป็น Street Blue Underglow เลยกันนะครับตัวนี้ Air Suspension ผมไม่ใส่นะครับแล้วก็แต่ไม่ใส่เหมือนเดิม โอ้ค่อนข้างเท่เลยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับออกมาแนวแบบ Rocket Bunny ดุๆนิดนึง รถคันนี้แบบเรียบๆเลยนะครับไม่มีลายอะไรเลยนะฮะน่าจะ ถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไงก็ ประมาณนี้ผมน่าจะไม่พลาดในส่วนของของแต่งแล้วนะน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาซิ่งกันนะครับผมมาดูกันซิว่ารถคันนี้จะแรงสักแค่ไหนนะครับ ไป ในคลิปนี้นะครับผมพาทุกคนเนี่ยมาอยู่กันใน โหมดออนไลน์นะครับใน map ออนไลน์นะครับผมจะเห็นได้ว่าเอาคนเล่นเยอะไหมเนี่ยเดี๋ยวผมดูกัน map นี้คนเล่นไม่เยอะนะครับผมมีกี่คนนะครับมี3คนเองโอ้โหอะไรเนี่ย แล้วก็จะมีคนเยอะนะฮะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นในโหมดออนไลน์กันหน่อยแล้วกันนะครับตรงนี้เป็นทางตรงนะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาลอง test ความเร็วกันนะครับว่า Nissan Silvia S15 เนี่ยมันจะ เร็วแรงสักแค่ไหนนะครับผมเราจะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ไปผมจะไม่ใส่ในตัดนะครับผมตรงนี้มันเป็นทางตรงนะ ขอเลี้ยวนิดนึง เอา
Hello, motherfucker.
เลย บ้าอะไรเนี่ย เพื่อนเอ้ย ผมกำลังจะ test ความเร็วอะไรเนี่ยโหรถผมพังหมดเลย แบบนี้เพื่อนต้องชดใช้นะเนี่ยเอาใหม่เลยกันนะครับผมโหเสียฟอร์มเลยเมื่อกี้ <laughs> ไปนะครับอ่ะ1 2 3ไปครับผม มาดูกันนะว่า Silvia S15 นี่จะแรงแค่ไหนเนี่ยครับโอ้โหยังมาหัวเราะใส่เราอีก <laughs> อย่าชนผมอีกแล้วกันนะครับตอนนี้ top speed ไปอยู่ที่โอ้โห300เลยนะครับ300 300 30 40โอ้โห แม่ง สนามมันสั้นเกินไปนะครับผม ถนนมันสั้นเกินไปโอ้โห ผมว่า คันนี้ไม่รู้ว่าจะมีแตะถึงเท่าไหร่วะ400หรือเปล่านะครับ มาลองใหม่กันนะครับถนนตรงนี้นะโอเค คลิปนี้ผมจะไม่ไปแข่งในสนามแล้วกันนะเพราะว่า สนามมันค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับ Need for Speed Payback นะ โอเคผมก็เลยมาเล่นในโหมดออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันขำๆแล้วกันนะครับ ชึบชึบชึบเกือบชนไปแล้ว โอ้ยถ้ามีทางตรงๆจะดีมากนะครับเอาเป็นว่า top speed นะครับน่าจะอยู่ที่ผมคิดว่านะน่าจะเกือบแตะ400กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะสำหรับคันนี้นะครับ คาดว่านะเดี๋ยวเรามา เล่นกับผู้เล่นอื่นๆกันหน่อยแล้วกันนะครับผมเข้ามาทั้งทีนะครับโอเคมาดูเพื่อนของเราคันนี้นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะแต่ว่า เหมือนจะเป็นรถ เก่าๆหน่อยนะครับผม
คันสีฟ้าข้างหน้าของเรานี่นะครับ Mazda MX-5 นะครับผม ค่อนข้างหล่อกันเลยทีเดียวนี่ครับ
อันนี้เหมือนจะเป็น Lamborghini นะครับผม Lamborghini แบบยุคเก่าๆแล้วนะครับผมตัวนี้แต่ว่าผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรแรงนะครับผม เดี๋ยวเอาเป็นว่า คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาแต่งให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ จะว่าไปแล้วรถเราพังหมดแล้วนะครับ <laughs> แต่งมา Rocket Bunny อย่างดีนะครับผมโอ้โหโดนเพื่อนในเซิร์ฟชนกันยับกันเลยนะฮะ
ข้างหน้าเรานี่เหมือนจะเป็น Nissan Skyline GTR R34 นะครับ
เป็นลายใน community นะครับค่อนข้างสวยนะครับคันนี้ แต่งได้สวยมากเลยเพื่อน สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวผมกดไลค์ให้หน่อย โอ้อันนี้มาแพ็คคู่นะครับเขาน่าจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่านะครับผมดูได้จากตรงนี้นะครับน่าจะเป็นเพื่อนกันนะครับ น่าจะเล่นในปาร์ตี้นะครับปาร์ตี้เปิดไมค์คุยกันได้นะครับ เป็นเพื่อนกันแน่นอนนะครับโอ้โห ไปเลยครับ โอเคในเซิร์ฟออนไลน์ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็ เข้ามาเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูกันสักนิดนึงนะครับโอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับการแต่งรถ Nissan Silvia นะครับ S15 นะครับโอเคเป็นว่าคลิปหน้าผมจะแต่งรถอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ก็บอกได้เลยว่าก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะครับผมค่อนข้างแรงกันเลยนะฮะ โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ชนคืนหน่อยเลยกันนี่โอ้พังยับเยินเลยแต่งมาซะสวย